เปิดความจริง ร่างกายมนุษย์มีราคา 37 ล้านบาท แต่คุณมีมูลค่าจริงเท่าไหร่ครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Innovation Channel ช่องที่เรามาชวนคุยวางแผนชีวิตอย่างมีเป้าหมายนะครับ วันนี้เรามาคำนวณกันนะครับ ว่าคนเราคนหนึ่งเนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่กันแน่คำตอบอาจจะทำให้คุณต้องมองตัวเองใหม่เลยทีเดียวล่ะครับ มูลค่าทางเคมี ถ้าเรามองในแง่ขององค์ประกอบทางเคมี ร่างกายมนุษย์ประกอบด้วยคาร์บอน 18.5 แคลเซียม 1.5% ฟอสฟอรัส 1% โพแทสเซียม 0.4% และธาตุอื่นๆนะครับ รวมแล้วมีมูลค่าประมาณ 60 บาทเท่านั้นนะครับนะแต่เดี๋ยวก่อน นี่ยังไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมด มูลค่าทางการแพทย์ ถ้าเราคิดในแง่ของอวัยวะและชิ้นส่วน ราคาจะพุ่งขึ้นไปเป็นเท่าไหร่ครับ หัวใจมูลค่า 1.2 ล้านบาท ตับ 1.6 ล้านบาท ไต 2.8 ล้านบาท กระดูกไขสันหลัง 25 ล้านบาท ดวงตา 480,000 บาท รวมทั้งหมดประมาณ 37 ล้านบาทนะครับ แต่ยังไม่จบแค่นี้นะครับ มูลค่าทางเศรษฐกิจของมนุษย์ นักเศรษฐศาสตร์คำนวณมูลค่าชีวิตทางสถิติหรือ value ว่า ในประเทศไทยเนี่ยมูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยประมาณ 9 ถึง 15 ล้านบาท ในสหรัฐอเมริกาเนี่ย350 ล้านบาท คำนวณจากรายได้ตลอดชีวิตนะครับ ค่ารักษาและผลกระทบต่อสังคม ตัวอย่างชัดเจนนะครับ ลองดูตัวอย่างคนจริงๆเลย สตีฟ จ็อบส์เมื่อป่วยเป็นมะเร็งตับอ่อนเนี่ยเขายอมจ่าย100 ล้านดอลลาร์ คือ 3.5 พันล้านบาทเพื่อรักษาชีวิตนะครับ วอร์เรน บัฟเฟตต์ใช้เงิน 200 ล้านดอลลาร์ต่อปีเพื่อดูแลสุขภาพ คนธรรมดาอย่างเราล่ะครับ พ่อแม่ยอมทำงานหนัก 20-30 ปีเพื่อลูก หมายถึงเราสำคัญมากขนาดไหนล่ะครับ มูลค่าแท้จริงที่แท้จริง แต่มูลค่าที่แท้จริงของคนเราก็คือความรัก คุณมีค่าเท่าไหร่ในสายตาคนที่คุณรัก ความทรงจำมีกี่คนที่ จดจำคุณ นะ ผลกระทบ คุณสร้างความแตกต่างให้โลกอย่างไร ประสบการณ์ทุกเรื่องราวที่คุณสะสมมา ศักยภาพ สิ่งที่คุณยังทำได้ในอนาคต สิ่งเหล่านี้แหละครับ หาราคาไม่ได้เลยนะครับ ตัวอย่างการสร้างมูลค่านะครับ มาดูคนที่เปลี่ยนมูลค่าตัวเองได้ อย่างเช่น ครูธีรเดชจากครูธรรมดาธรรมดากลายเป็นฮีโร่แห่งชาติ ออปราห์วินฟรีนะครับ จากเด็กยากจนสู่ผู้มีอิทธิพลระดับโลก คุณแม่บ้าน ที่เลี้ยงลูกจนเป็นหมอเป็นวิศวะ พวกเขาไม่ได้เปลี่ยนองค์ประกอบเคมีนะครับ แต่เปลี่ยนมูลค่าของตัวเอง จำไว้นะครับ มูลค่าของคุณไม่ได้วัดกันด้วยเงิน แต่ละคนมีเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครทดแทนได้ คุณสามารถเพิ่มมูลค่าตัวเองได้ทุกวันนะครับ การดูแลตัวเองคือรักษาสมบัติอันล้ำค่าครับ คนเรามีมูลค่าเท่าไหร่ จากทาส 60 บาท สู่อวัยวะ 37 ล้านบาท แต่ในสายตาคนที่รัก เราคือล้านล้าน เพราะความเป็นคุณนั้นหาราคาไม่ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณมากครับ